ท่านจะรวยไม่หยุด ใครจะมาฉุดก็ไม่อยู่
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Rich รวยไม่หยุดฉุดไม่อยู่ครับ เราก็มาถึงตอนที่ สอง ของการสัมมนาในการขับเคลื่อนการค้ายุคใหม่ให้เป็น Trading Nation แล้วนะครับ ก็มาถึงตอนที่ว่า Trading Nation จะมีความสำคัญอย่างไรในการไปสร้างสินค้าให้มีมูลค่าเพิ่ม และอยู่อย่างยั่งยืน เราไปติดตามรับชมกันต่อในช่วงที่ สอง เลยครับ
ว่าปีแล้วเราติดลบปีนี้ก็จะติดลบติดลบเท่าไหร่ยังบอกไม่ได้ อาจจะทำให้ปีหน้าดีขึ้นถ้าพูดถึงความเป็น Trading Nation เราสามารถที่จะเข้าใจตรงกันหลังจากการสัมมนาวันนี้ เอกชนคงไม่ต้องบอกแล้วว่าเราตื่นตัวเราต้องการอยู่รอดเราต้องให้ธุรกิจเดินต่อไปได้เราต้องการประสานความสัมพันธ์เราต้องการแบ่งหน้าที่การทำอย่างชัดเจนอยู่แล้ว แต่ระบบราชการกับระบบการเมืองซึ่งณวันนี้ยังไม่แน่ใจว่า มันจะ ปรุงรสชาติและกลมกล่อมกับเอกชนได้ขนาดไหนไม่แน่ใจ เมื่อเช้านี้ท่านรองนายกได้พูดถึงบริษัทใหญ่ๆทั้งเลยหัวหมูทะลวงฟันทั้งหลายอ่ะที่บอกไปลงทุนข้ามชาติไปต่างประเทศกันใหญ่ๆทั้งสิ้นเลย แต่ท่านก็พูดถึงบริษัทหนึ่งใช่ไหมที่อยู่ในลาวสปปลาวที่ไปทำเรื่องถังน้ำยังมีบริษัทอย่างนี้เยอะนะครับของประเทศไทย เอส เอ็ม อี ที่เข้าไปลงทุน แต่บาดเจ็บกลับมา เยอะมากเพราะ การเดินออกไปลงทุนลักษณะอย่างนั้น ไม่มีเกราะป้องกันอะไรเลย เสร็จแล้วก็ถูกย่ำยี ผมคนหนึ่งครับเจ็บปวดจากการลงทุนข้ามชาติมาแล้ว แล้วก็คงจะต้องรอชาติหน้าค่อยไปลงทุนใหม่มาหมดแล้ว แต่ว่าอะไรบางอย่างที่พูดถึงวันนี้เนี่ยต้องบอกว่า ในสิ่งที่ความเป็น Trading Nation เราต้องทำก็เพราะว่าใน Trading Nation แล้วเนี่ยมันมีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับ เรื่องของ เอ่อที่เราพูดถึงหัวข้อหลายๆข้อนะครับ เราอาศัยทุนต่างประเทศที่มาลงตั้งแต่ สามสิบสี่สิบ ปีที่แล้วที่ท่านรองนายกพูดไว้ แต่ว่าแท้จริงการลงทุนจากต่างประเทศเข้ามาในรูปแบบการลงทุนอย่างจริงจังผ่าน บี โอ ไอ เดี๋ยวภาคบ่าย บี โอ ไอ ก็จะพูดเราให้ฟังได้ แค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเม็ดเงินในการหมุนเวียนข้ามชาตินะครับ อีก เจ็ดสิบห้า ไม่ได้เข้าสู่ภาคอุตสาหกรรมการผลิต อีก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามารถเข้าออกได้ ด้วยหลักเกณฑ์ของ บี ไอ บี เอฟ นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราเกิดต้มยำกุ้งในสมัยนั้นง่ายๆแล้วก็จะเห็นภาพการเปลี่ยนแปลงอัตราแลกเปลี่ยนหวือหวาหวือหวาส่วนหนึ่งก็เกิดจากเรื่องเหล่านี้เหมือนกัน แต่ว่าแน่นอน ความจำเป็นของการที่จะต้องทำให้ Trading Nation เติบโตต่อไป ก็ยังมีความจำเป็นที่ต้องเดินโดยที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ ผมจะบอกว่า Trading Nation คืออะไรบางอย่างที่เรากำลังใช้ฐานที่ประเทศไทยมีอยู่แล้วในการสร้างสมรรถภาพ รอบๆบ้านเราเอาแค่ในอาเซียน ถ้าพูดถ้าพวกคุณเดินทางไม่ว่าจะเป็นสปปลาว ในกัมพูชา ในเวียดนามในพม่า สินค้าไทยเป็นสินค้าที่ยอดนิยมนะครับ หรือว่าโอกาสที่จะไปสร้างให้มีมูลค่าเพิ่มแล้วให้เขาอยู่อย่างยั่งยืนต่อไป อันนั้นแหละเป็นคำถามใหญ่ เราขาดแคลนวัตถุดิบในหลายๆอุตสาหกรรม ผมเมื่อกี้แบ่งให้ฟังแล้วนะครับว่าการลงทุนมีอยู่สองส่วนนะครับ ส่วนที่เป็น multi investment หรือบริษัทขนาดใหญ่อันนั้นเขาบริหารจัดการตั้งแต่เทคโนโลยีโนว์ฮาวการเงินรวมทั้งวัตถุดิบที่เขาส่งมาเท่าที่เขาอยากส่งมา อย่างเช่นอุตสาหกรรมรถยนต์ ในยุคที่ใช้คาร์บูเรเตอร์เราจะไม่ทำคาร์บูเรเตอร์ในประเทศไทยเลย ส่งมาจากญี่ปุ่นแปลว่าหัวใจส่วนสำคัญทำในประเทศแม่ เหมือนอย่างพี่สมบัติของเราเป็นที่ปรึกษาเราอยู่บริษัทขนาดใหญ่ท่านบอกประเทศไทย iPhone หก หก plus ห้า จอทั้งหมดผลิตในประเทศไทย แต่ทั้งเครื่องไม่ได้ทำในไทย คุณทำได้แค่จอแผ่นเดียว แล้วก็อ้างไม่ได้ว่า iPhone ทำในประเทศไทย พอเข้ามาใช้เราทำจอข้างหน้าแผ่นเดียวเท่านั้นเอง ส่วนอื่นไม่มีเลย อันนี้คือเรื่องของ Trading Nation ของสหรัฐอเมริกา iPhone Steve Jobs ที่เปลี่ยนแปลง ไม่รู้ใครไปจัดการอะไรในอีกโลกหนึ่งว่าทำยังไงหรือเปล่า เมื่อกี้นี้ก่อนที่ท่านรองนายกจะออกไปผมขออนุญาตท่านแล้วว่าผมจะขออาศัยสิ่งที่ท่านพูดมาเช้านี้ทั้งหมด ค่อยตามไปง่ายหน่อย ท่านรองนายกบอกว่า Trading Nation ดูตัวอย่างญี่ปุ่นง่ายที่สุดเลย ผมก็บอกว่าใช่ ในกรณีของญี่ปุ่นเนี่ย การที่พูดถึง Trading Nation ของเขาแล้วเนี่ย เขามีทั้ง contract manufacturing เขามีทั้ง contract farming แต่ contract farming ของเขาเป็นแบบสหกรณ์ซึ่งประสบความสำเร็จสูงมาก แต่สหกรณ์เมืองไทยแม้แต่สหกรณ์บึงกุ่มก็ยังมีปัญหาเลย ไม่รู้สหกรณ์อื่นจะเป็นยังไง อันนี้ก็เป็นความหวังที่ทางสภาผู้ส่งออกไม่ได้ไม่ได้ละเลยนะครับเพราะเราพูดกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ตลอดเวลาว่าความเข้มแข็งของสินค้าเกษตรและอาหารจำเป็นอย่างยิ่งที่สหกรณ์จะต้องเข้ามาเกี่ยวข้องทั้งสหกรณ์ผู้ผลิตสหกรณ์ผู้ขายกับผู้บริโภคนี่ต้องไปด้วยกันขณะเดียวกัน Export of Value Added Product ญี่ปุ่นเชี่ยวชาญเรื่องนี้ ญี่ปุ่นซื้อจากไทยไปต่อเติมเปลี่ยนแปลงส่งกลับมาขายไทยใหม่ Licensing Franchising Takeover สิ่งเหล่านี้คือตัวอย่างที่ญี่ปุ่นทำแล้วทั้งสิ้น แล้วญี่ปุ่นก็ กำลังพยายาม ย้ายตัวเองเนื่องจาก Aging Society ในประเทศของเขา วัยรุ่นรุ่นใหม่ที่รู้จักแต่วิธีแต่งสีผมให้มันสีสวยๆแล้วไม่ทำงานในอุตสาหกรรมอีกต่อไป ญี่ปุ่นย้ายฐานการผลิต เอส เอ็ม อี มีปัญหากับประเทศจีนทะเลาะกันเรื่องเกาะเซนกากุ เอส เอ็ม อี ต้องย้ายจากจีนมาประเทศไทย ทีนี้ญี่ปุ่นไม่ได้พูดชัดว่ามาประเทศไทยเขาใช้คำว่าจะต้องย้ายมาลงทุนที่อาเซียน อาเซียนก็คือประเทศไทย สิ่งนี้ที่ท่านไม่รู้หรืออาจจะไม่เคยทราบมาก่อนเลยว่า ในยุครัฐบาลสุรยุทธ์จุลานนท์ ญี่ปุ่นเลือกประเทศไทยเป็นศูนย์กลางโลจิสติกของเขานะครับเรียกว่า logistics hub สมัยนั้นท่านรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์เกริกไกรจิรแพทย์เป็นผู้ไป รับ มอบอันนี้โดยที่โตเกียวเป็นคนกำหนดมีการแข่งขันนะครับไม่ใช่ได้มาง่ายๆแข่งขันโดยห้าประเทศในภูมิภาคนี้ ประกอบด้วยความสนใจใส่ใจของภาคเอกชนในเรื่องโลจิสติก ก่อนจะพูดต่อโลจิสติกถ้าทุกคนยังไม่เข้าใจนิยามนะครับผมใช้คำว่านิยามง่ายๆเพราะว่าสภาผู้ส่งออกเราเน้นเรื่องนี้มาตลอด โลจิสติกนิยามง่ายๆของทั่วโลกที่ใช้เลยก็คือการลื่นไหลโดยไม่ติดขัด ในสิ่งของวัตถุดิบ การบริการ และการเงิน โดยมีข้อแม้บนพื้นฐานสุดท้ายว่าจะต้องสร้างความพึงพอใจต่อผู้บริโภคหน่วยสุดท้าย นี่คือโลจิสติกแล้วเราก็ดำเนินนี้มา ความสนใจของเอกชนข้อที่หนึ่งที่ญี่ปุ่นตั้งเงื่อนไขเรามีประเทศไทยมี บริษัทขนาดใหญ่มีขนาดเล็กมี เอส เอ็ม อี ยังไม่แน่ใจ แต่ต้องมีเพราะในที่สุดระบบการค้าการผลิตเพื่อการส่งออกมันเป็นโซ่อุปทานที่ต้องเกี่ยวกันไปหมด ส่วนที่สองความใส่ใจของระบบราชการและการเมือง ประเทศไทยชนะอีกได้คะแนนเต็มอีกเหมือนกัน สิ่งสุดท้ายคือความสนใจของภาคการศึกษา เรามีทั้งระดับปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกที่สนใจเรื่องการเรียนรู้โลจิสติก แล้วที่แน่กว่านั้นเรากำลังเราได้กำหนดให้การเรียนรู้โลจิสติกเข้าไปอยู่ในระดับการศึกษาที่เรียกว่าปวช ปวสด้วย จริงๆเราฝันไกลถึงขั้นที่ต้องใส่เข้าไปในอนุบาลด้วยซ้ำไป อันนั้นคือความเป็นจริงนะครับที่ต้องแข่งขัน ก่อนแข่งขันตอนนั้นมีประกอบด้วยมาเลเซียอินโดนีเซียเวียดนามประเทศไทย และเราชนะนะครับกับฟิลิปปินส์ครับและเราชนะญี่ปุ่นเลือกเรา นี่คือที่มาที่ไปของ Trade Nation ว่าเราต้องมาเน้นมันก็เพราะเราผ่านประสบการณ์เหล่านั้นมาเราผ่านการต่อสู้แข่งขันเหล่านั้นมาตลอดเวลาแล้วเราก็ เพียรพูดเรื่องเหล่านี้แต่มันจะเป็น อาจจะเป็นเพราะพวกเราไม่เก่งภาษาไทยพอหรือเปล่าไม่รู้เลยทำให้รัฐบาลหลายชุดหลายคณะไม่ถ่องแท้เรื่องเหล่านี้ ผมกลับมานิดนึงนะครับโลจิสติกที่เมื่อกี้พูดไว้ขอบคุณสื่อมวลชน ทั้งอยู่ในห้องนี้และไม่ได้อยู่ห้องนี้ขอบคุณใน สามสี่ ปีที่ผ่านมาที่ที่ท่านช่วยทำให้คำว่าโลจิสติก ได้สื่อความหมายที่ถูกต้องมากขึ้น ตอนที่สภาผู้ส่งออกนำเรื่องโลจิสติกมาใช้ในประเทศไทย เป็นเรื่องน่าเศร้าหกปีนะครับ รถบรรทุกสี่ล้อหกล้อเขียนข้างกระบะตัวเองเลยว่าบริษัท so and so โลจิสติกจำกัดจนทุกคนเพี้ยนไปหมดนึกว่าโลจิสติกคือการขนส่ง แท้จริงโลจิสติก ขนส่งคือเสี้ยวเล็กๆของโลจิสติก โลจิสติกคือส่วนน้อยๆที่ประกอบขึ้นมาของ supply chain Trading Nation จะพูดตรงนี้ แล้วณวันนี้ สิ่งที่ไม่เข้าใจสิ่งที่ไม่เคยรู้ สื่อมวลชนช่วยทำให้กระจ่าง คนที่พูดโลจิสติกก็ไม่กล้าบอกว่าขนส่งคือโลจิสติกต่อไปเพราะเป็นแค่เสี้ยวเล็กๆการเปลี่ยนแปลงของประเทศไทย ที่ทางสภาผู้ส่งออกเพียงทำทำก็บอกว่าถึงเวลา แล้วก็เหตุผลว่าทำไปต้องทำก็เพราะ คำว่า Trade Nation เนี่ย ท่านรองนายกได้บอกแล้วไงว่าเราไม่ได้ทำแค่อาเซียน แต่เราจะต้องทำทั่วโลก มันมีทั้งปีกซ้ายปีกขวานะฮะมี global supply กับ global market ท่านประธานคนใหม่ของเราจริงๆไม่ใหม่แล้วล่ะปีกว่าจะสองปีอยู่แล้วจะเลือกตั้งใหม่อยู่แล้ว ถ้าผลงานไม่มีเดี๋ยวอดเลือกอีก แต่ว่าผลงานท่านเยอะฮะ ท่านบอกว่ามันต้องไปดู demand side แล้ว อย่ามาดู supply side อย่างเดียว นี่คือความถูกต้องที่พวกเรามองข้ามกัน โลกใบนี้โลจิสติกสอนให้ผู้บริโภคในประเทศที่พัฒนาทั้งสิ้นนะครับ เขาบอกว่า ความต้องการของผู้บริโภคนะตรงกับนิยามโลจิสติกเลย จะต้องพึงพอใจ ในอดีตการผลิตสินค้าโรงงานจะคิดวัตถุดิบ ค่าแรง การจัดการบวกผลกำไร ตั้งราคาขาย แต่ทุกวันนี้ไม่ใช่ครับต้องไปดูตลาดจะซื้อเท่าไหร่ ผู้ซื้ออยากได้อะไร แล้วค่อยถอยกลับมาที่ต้นทุน นี่คือเหตุผลว่าความยากลำบากของการทำ ธุรกิจการผลิตสินค้าเพื่อการส่งออกของประเทศไทยกำลังเจอเหตุการณ์เหล่านี้ เพราะเราเจอมานานแล้วครับในภาคการผลิตเพื่อการส่งออกขนาดใหญ่ที่จะไปทางผมไม่ได้ใหญ่นะครับแต่กำลังพูดถึงสมาชิกขนาดใหญ่ ส่งไปสหรัฐอเมริกาส่งไปยุโรปส่งไปญี่ปุ่นโดนหมด กฎระเบียบ เราพยายามพูดถึงมาตรฐาน ทุกประเทศก็มีสร้างมาตรฐานขึ้นมาแต่ว่ามาตรฐานที่แท้จริงคือมาตรฐานของผู้บริโภคคือความพึงพอใจของผู้บริโภคเมื่อเขาตกกระเป๋ากับเงินที่เขาจะจ่ายต้องคุ้มค่า ในเมืองไทยพฤติกรรมเหล่านี้ก็กำลังเกิดขึ้นอยู่เหมือนกัน ฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องอยู่รอดต่อไปก็คือหนึ่งการผลิตสินค้าจะต้องเป็นไปตามความต้องการของตลาดตลาดไม่ได้แปลว่ากฎระเบียบของประเทศนั้นๆเท่านั้น แต่ต้องเกิดกับความต้องการของผู้บริโภคในประเทศนั้นๆซึ่งมีทางเลือกมากขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะในเอเชียในอาเซียนอาเซียนบวกหกมีการยกเว้น สิ้นปีหน้าเราก็จะเจอกับสิบประเทศที่มีภาษีศูนย์หมดเลยนั่นแปลว่า คุณจะต้องสร้างความพึงพอใจบนต้นทุนการผลิตถึงแม้เราจะบอกว่าต้นทุนเราแพงกว่าค่าขนส่งเราแพงกว่าแต่เป็นเรื่องของคุณ คุณต้องไปจัดการให้ได้ Trading Nation จึงมีส่วนเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องเหล่านี้ที่พวกเราต้องพยายามเขียนขึ้นมา ถามว่าเรายังคงดื้อดึงในการที่จะทำ ผลิตสินค้า โดยเฉพาะสินค้าภาคการเกษตรอุตสาหกรรม สิบสองเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณ ของประเทศไทยในสินค้าเกษตรและอุตสาหกรรมที่ส่งออกอยู่ในยอดส่งออกทั้งหมด สิบสองเปอร์เซ็นต์ นี้ไม่เคยถูกใส่ใจ ในภาคระดับบริหารของประเทศเลย ถ้าเกษตรกรไม่ประท้วง แต่พอประท้วง ก็หมดไปเจ็ดแสนล้านอย่างที่เรารู้นะครับ แล้วก็เช็คอะไรไม่ได้ ก็จบไปผ่านไปหนึ่งปีปีหน้าเอาใหม่ อัน Trading Nation จึงต้องเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนแนวคิดใหม่ว่าอะไรที่แข่งไม่ได้เลิกแข่งเถอะ อย่าฝืนดวงเลยลอตเตอรี่ซื้อไม่ได้หรอกเจ็ดคู่ก็ไม่ได้คู่นึงยังไม่ได้จะเอาเจ็ดคู่ที่จะถูกรางวัลที่หนึ่ง มันต้องแบ่งงานกันทำ มันต้องเปลี่ยนแปลงวิธีการ โอเคถ้าเราเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะสินค้าเกษตรอุตสาหกรรมต้องบอกว่าอาจจะไปฝืนแนวคิดของเกษตรกรอีกเยอะมาก เกษตรกรไทยนี่เหมือนลูกนกเลยครับไม่ยอมบินออกจากรังสักที ตื่นเช้ามาแกยังไม่ทันแปรงฟันแกก็อ้าปากร้องแล้ว หนอนอยู่ไหนแม่พามาอย่าง นี่คือปัญหาใหญ่ของเรา ให้ความเป็น Trading Nation ต้องเจออุปสรรคนี้แน่ๆเหมือนสมัยที่หม่อมอุ๋ยพูดมักตะพูดไงฮะว่าจะต้องตรวจสอบ เรื่องของสิ่งแวดล้อม แม้แต่ถ่านหิน ที่มหาชัยไหมฝุ่นคลุ้งก็ประท้วงกันไปเรื่อยผมจำแม่นครับข้อนี้พูดถึงตรงนี้ เราบอกว่าเราต้องมีเส้นทางเดินเรือภาคใต้ ฝั่งตะวันตกอย่าเพิ่งพูดนะครับเอาแค่ตะวันออกก่อน พูดถึงเรื่องของ การสร้างท่าเรือจากปากใต้ ที่จะวิ่งขนส่งสินค้าจากทางภาคใต้ทั้งหมดไปยังจีนและญี่ปุ่น ในการประชุมคราวหนึ่งของโลจิสติกส์แห่งชาติ ในยุคของรัฐบาลประชาธิปัตย์เข้าประชุมกับนายกอภิสิทธิ์ มีว่าด้วยเรื่องนี้อยู่ประเด็นหนึ่งว่า ทำไมไม่ส่งเสริมให้ ท่าเรือน้ำลึก สงขลาจะไม่ใช่แต่ว่ามีที่ปัตตานีน่าจะทำได้ ท่านนายกก็ถามกลางนายกอภิสิทธิ์อดีตนายกท่านก็ถามกลางที่ประชุมว่า พวกคุณมีใครหาญกล้าพอไหม ที่จะไปบอกว่าม็อบอย่ามาต่อต้านนะเราจะสร้างให้ดูจบเลยชีวิตถ้าระดับนายกตั้งคำถามอย่างนี้ในที่ประชุม ผมถือว่าการประชุมของโลจิสติกส์แห่งชาติห้าครั้งไม่เกิดประโยชน์อะไรขึ้นทั้งสิ้นเลยเพราะว่ามันไม่ได้ถ่องแท้ในสิ่งที่อยากเป็น นี่ผมยังไม่อัลไซเมอร์ผมเลยขุดขึ้นมาพูดได้เรื่อยๆจริงๆมันมีเยอะนะถ้าผมนึกได้ผมก็จะพูด ยังไงก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเสรีประชาธิปไตยแต่พูดมากไปก็ถูกตบปากแน่ๆนะก็ จะพยายามควบคุมตัวเอง ไม่ให้รีบในสิ่งที่ช้ำใจมันมากมายนะผมก็จะพูดเท่าที่จะพูดได้ ตรงนี้คือสิ่งที่ global supply chain ที่ประเทศไทยจำเป็นต้องทำ ญี่ปุ่น ถ้าเราได้ยินนะครับ Trading Company เขาเยอะมาก ที่เราคุ้นๆ มิตซุย Company มารูเบนี่ อิโตจูพวกนี้ยังอยู่หมดเลย แต่เปลี่ยนแปลงวิธีทำงานไป Trading Company ของญี่ปุ่นทั้งหลาย จริงๆแล้วก็คือการแสวงหา วัตถุดิบเข้าสู่ประเทศ ไปสู่ภาคกำลังการผลิตที่มีเทคโนโลยี มีความสามารถแต่ขาดแคลนซึ่งวัตถุดิบ เสร็จแล้วหาตลาดด้วย trading ก็ทำหน้าที่ขายต่อ นี่คือความอยู่รอดของเขาประเทศไทยมี trading ไหมมีครับ บี โอ ไอ ให้ไว้ สี่สิบ ปีที่แล้วมาถ้าจำไม่ผิด สี่ บริษัท โดยมีบัญชี หนึ่ง สอง สาม จะต้องทำให้ได้ครบ สาม บัญชี เพื่อจะได้สิทธิพิเศษในการไม่ต้องเสียภาษี แล้วไม่มี trading เพิ่มเติมยกเว้น trading เล็กๆที่ทำเพื่อความอยู่รอดแต่ไม่มีโอกาสโตเพราะการส่งเสริมสนับสนุนไม่เกิดขึ้น ในภาพความเป็นจริงของ trading อัน Trading Nation นี่คือจุดที่หนึ่งละ การเงิน มาจากไหน ณวันนี้การเป็น Trading Nation คุณต้องมีเงินพร้อม ที่จะไปซื้อวัตถุดิบ แข่งขัน ให้ได้มูลค่าราคา สมกับสิ่งที่คุณนำเข้ามาแล้ว value added แล้วขายต่อไปได้ หรือ ขายให้กับประชาชนคนไทย แล้วมีความรู้สึกว่ามีความเป็นธรรมในราคาและต้นทุน ทุกวันนี้ การคุมราคาสินค้าธงฟ้าราคาประหยัด เราฟังแล้วเราก็ส่ายหัวแล้ว แล้วคุณภาพมันอยู่ไหนล่ะมันไม่สอดคล้องเลยอ่ะ นี่คืออันที่หนึ่งของ Trading Nation ที่จะต้องศึกษาเข้าใจก่อนว่าเราไม่ใช่นำอะไรก็ได้เข้ามาเพื่อขายคนในประเทศขาย tourist ที่มี ยี่สิบสอง ล้านคนแล้วผลิตเพื่อการส่งออกเพราะเราต้องแข่งขันได้คุณภาพ มาตรฐานกับราคา ญี่ปุ่นทำต่อไปได้ในแง่ที่ว่า trading ทั้งหลายเขาเกิดหลังสงครามโลกทั้งสิ้นก่อนสงครามโลกด้วยครับก่อนสงครามโลกครั้งที่สองด้วยซ้ำไป ก่อนที่ Accord Plaza จะกำหนดให้ญี่ปุ่นต้องมีการลงทุนข้ามชาติประเทศไทยจึงได้รับอานิสงส์ของญี่ปุ่นที่ถูกบีบคั้นในสภาพของเงินเยน ที่ แข็งค่า เอาที่อ่อนค่ามากๆแล้วก็มาแข็งค่าจนเขาอยู่ไม่ได้ณวันนี้เขากำลังกลับหัวกลับหาง อาโบเอ่อ Abenomics กำลังทำให้เงินเยนอ่อนค่า เพื่อจะส่งออก เกาหลีกำลังปวดหัว ผู้ที่ค้ากับประเทศญี่ปุ่นเป็นเงินเยนกำลังปวดใจ ยี่สิบเก้าบาทห้าสิบตังค์เมื่อเช้านี้ จาก สามสิบเจ็ด บาทเมื่อเจ็ดเดือนที่แล้ว นั่นคือเรื่องใหญ่ของเรื่องการเงินที่ต้องดูแลโลจิสติกบอกแล้วครับว่าจะต้องดูแลการลื่นไหลโดยไม่ติดขัดของระบบการเงินด้วย แต่นี่กำลังไหลแล้วติดละ เริ่มติดขัดเรื่องการเงิน อัน Trading Nation ก็เกี่ยวพันเข้ามาโลจิสติกมาอย่างค่ำนั่นแหละ Supply Chain ทั้งหมดคืออะไรบางอย่างที่ง่ายมากสำหรับไทยเราถ้าตั้งใจ จะว่ากันให้ถ่องแท้ แล้วก็จะพยายามทำให้มันอยู่ในกรอบที่สู้ได้ นั่นแปลว่านโยบายต้องออก ระบบระเบียบราชการต้องเปลี่ยน เพราะ Supply Chain รอบบ้านเราทั้งหมด เราพูดถึง border trade การค้าชายแดน เราพูดถึงการผ่านแดน แน่นอนเราต้องนำเข้าในสิ่งที่เราผลิตแข่งขันไม่ได้แล้วในต้นทุน แต่เรามีกำลังผลิต เรามีความสามารถ เรามีตลาด ไม่เพียงแค่คิดจะย้ายฐาน แต่เราต้องมีฐานอยู่ที่เดิม แล้วนำเอาวัตถุดิบที่ต้องการผลิตกลับเข้ามา ไม่เพียงเพื่อส่งออก เพราะทุกประเทศจะมีความสำเร็จในเชิงเศรษฐกิจอย่างมั่นคง คือการต้องพึ่งพากำลังบริโภคในประเทศด้วย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเราคือการส่งออก จีนกำลังเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองเห็นไหมเขากำลังพึ่งพาการส่งออกให้น้อยลง แต่ก็ยังยักษ์ใหญ่อยู่ดี เขากำลังทำให้ผู้บริโภคในประเทศเขามีกำลังซื้อ ไทยก็ต้องทำอย่างนั้นเหมือนกัน อัน supply chain global supply จึงเป็นอะไรที่เราต้องแสวงหา จะต้องค้นหา แต่ลำพัง เอส เอ็ม อี ไปไม่ได้หรอกครับ ค่าใช้จ่ายไม่คุ้ม ไปแล้วก็ถูกหลอก เอาแค่ไปอินเดียก็พอ ใครชนะอินเดียได้ เก่ง ไปเป็นคณะอย่างเสร็จเลย แต่ว่ามันก็ต้องหาต่อ เพราะว่าอินเดียในเชิงลักษณะของอุตสาหกรรม เขาอยากให้ประเทศไทยช่วยซื้อนะ โดยเฉพาะในสินค้าเกษตร พวกเกรน พวกเมล็ดถั่ว พวกสินค้าประมง เพราะเขาขาย อี ยู ขายอเมริกาเจอปัญหาเรื่องคุณภาพ ญี่ปุ่นก็ไม่อยากซื้ออินเดียโดยตรง เพราะอินเดียใช้สั่งหัวไปว่าใช่ แต่ญี่ปุ่นพอตกหัวไปว่าไม่ใช่ ตรงกันข้าม เขาเลยใช้ไทยเป็นฐาน เห็นไหม ญี่ปุ่นวางแผนลึกซึ้ง เกิดอะไรขึ้นประเทศไทยรับผิดชอบนะครับ นี่คือสิ่งที่เราก็เลือกไม่ได้ เราก็ต้องทำ แต่ด้วยกฎระเบียบ สินค้าอะไรก็ตามที่ผ่านด่านทางทะเลเข้ามาทางคอนเทนเนอร์ทางเรือสินค้า หรือว่าทางเครื่องบินก็ตาม กฎระเบียบอย่างน้อย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ยังพึ่งพาได้อยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เป็นไร อันนั้นเป็นอะไรบางอย่างที่คิดว่าต้องแก้กันต่อไป แต่ชายแดนเรื่องใหญ่มาก ไกลปืนเที่ยงความเข้าใจไม่มี เราชอบใช้คำพูดเล่นๆในกลุ่มพวกเราเอกชนว่า ก็ใช้ระบบบุฟเฟ่คือหากินเอาเอง มันก็เลยหาไปเรื่อย เมื่อวันที่สภามีการประชุมคณะกรรมการ ของยาทางกรรมการผมก็เอามาฉายตรงนี้ เราพูดกันถึงเรื่องปัญหา เมื่อไหร่เราจะ เปลี่ยนแปลงคำว่าแล้วแต่ดุลพินิจของเจ้าหน้าที่สักที ดุลพินิจแปลไม่ออกเลยว่าคืออะไร ดีใจเมื่อวานหนังสือพิมพ์ลงเกือบทุกฉบับนะครับว่า คำสั่งกระทรวงมหาดไทย กรมการปกครองจำไม่ได้ว่าตั้งแต่พศไหนละ ห้ามหน่วยงานราชการเรียก ใบสำเนาบัตรประชาชนอีกต่อไปผมเพิ่งเสียค่าโง่ไปหกบาทเมื่อไม่นานนี้เอง ถ้าแกออกก่อนผมประหยัดไปหกบาทแล้ว ต่อไปนี้จำไว้นะครับเรามีสิทธิเสรีภาพในการเรียกร้อง เนี่ยคือส่วนหนึ่งที่ต้องเปลี่ยนแปลง trading ในประเทศไทย supply ตรงนี้คืออะไรบางอย่างที่ประเทศไทยได้เปรียบแน่นอนเพราะว่าภาคการผลิตของเรา ต้องการ กำลังผลิตเราต้องการ ผมเมื่อกี้แบ่งแยกแล้วครับว่า multi investment คุณอย่าไปพึ่งเขาเพราะเขาไม่สนใจคุณหรอกเขาวางแผนจัดการของเขามาตั้งแต่ต้นน้ำแล้ว แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ เอส เอ็ม อี สิ่งที่เกิดขึ้นคือการลงทุนที่คนไทยเองด้วยกันเองเหล่านี้ ท่านรองนายกพูดถึงบริษัทเมื่อกี้บริษัทนะครับว่าไทยยูเนียนโฟรเซนฟู้ด ประเทศไทยมีทูน่าอยู่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของกำลังการผลิตส่งขายทั่วโลกเราเป็นที่หนึ่งของโลกแต่เรานำเข้า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กำหนดราคาซื้อโดยประเทศไทย ญี่ปุ่นกินซาชิมิปลาโอเยอะมากแต่ท่านเชื่อไหมครับญี่ปุ่นต้องมาฟังหังเช้งราคาซื้อปลาทูน่าจากประเทศไทย เพราะเราซื้อเยอะกว่าเรามาทำกระป๋องเราใช้มากกว่าแต่เขากินแค่ส่วนท้องโอโตโร่แต่เขาฉลาดกินของอร่อยของไม่ดีก็โยนเข้ากระป๋องไป นั่นแหละคือเราต้องทบทวนใหม่ว่าเราจะผลิตปลาทูน่ากระป๋องส่วนที่เป็นท้อง แต่มันไม่ดิบอ่ะจะทำยังไงที่จะได้มูลค่า มามองด้าน global market นะครับนี่ก็คือความอ่อนปวกเปียกของเรา คำว่า global market ถ้าจะยึดตลาดให้อยู่ แปลว่าคุณจะต้องขายของได้ทุกฤดูกาล ทุกเดือนทุกปีคำสั่งซื้อมีมาคุณต้องส่งมอบได้ เพราะเรามีปัญหา เวลารับคำสั่งซื้อ เรามั่นใจ ว่าราคาอยู่ตรงเนี้ยมันไม่ไปไหนไกลหรอกบวกลบด้วยประสบการณ์เจอแน่ๆ แต่ก็เจอ เรื่องของความ ไม่เข้าใจ ของระบบต้นน้ำ การทำสหกรณ์การทำ contract farming อย่างที่เขียนไว้ตั้งแต่ต้นเนี้ย จึงล้มเหลว เพราะทันทีที่ราคาสินค้ากำลังตกต่ำวัตถุดิบ ที่ทำสัญญาไว้ก็จะเทมาให้คุณหมด แต่ถ้าเมื่อไหร่ราคาซื้อขายในตลาดโลกเปลี่ยนแปลงสูงขึ้นวัตถุดิบที่คุณเซ็นสัญญาไว้หายไปหมด เผชิญตลอดเวลาเรื่องเหล่านี้ เพราะฉะนั้นการทำ global marketing จึงเป็นอะไรบางอย่างที่ต้อง ใช้ความ ร่วมมือประสานงานอย่างถ่องแท้อย่างเข้าใจตรงกัน ผมกลับมาที่สหกรณ์อีกแล้ว ขอโทษทีต้องพูดเรื่องของ อาหาร แล้วก็สินค้าเกษตรอุตสาหกรรม ก็เพราะว่ามีตัวนี้ตัวเดียวแหละที่ยังคงเป็น เนื้อหนังที่แท้จริงที่เหลืออยู่ในประเทศไทยของกำไร นอกนั้นคือกดปุ่มทำค่าแรงอย่างเดียว แล้วก็ไม่ค่อยได้อะไรเท่าไหร่นะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนนี้คือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แห่งความเข้มแข็งของประเทศไทย เราดีใจกับสิ่งที่ ทั่วโลกมาถึงก็หาต้มยำกุ้ง กินผัดไทย ถ้าท่านไปถ้าท่านไปเดินชองอลิเซ่ท่านอย่าแปลกใจว่าต้มยำกุ้งทำโดยคนเวียดนาม เจ้าของคนเวียดนาม ถ้าท่านไปบังกลาเทศต้มยำกุ้งทำโดยแขกบังกลาเทศ ถ้าไปดิเลนีดิเลนีภัตตาคารแขกก็จะทำต้มยำกุ้งสไตล์แขกแต่เรียกชื่อไทย นี่คือส่วนหนึ่งของ Market ที่กำลังพูดถึงว่า global market เรามีปัญหา ญี่ปุ่นประสบความสำเร็จ เรายกตัวอย่างเขียนชัดเลยนะครับ ง่ายที่สุดเลย รถยนต์ญี่ปุ่นไปได้ทั่วโลก รถยนต์ญี่ปุ่น โดยเฉพาะซูซูกิคันเล็กๆฮะเพิ่งเข้ามาประเทศไทย สองสาม ปีนี้เอง แต่ว่าไปครอบงำตลาดโลกในอเมริกาใต้โดยเฉพาะที่อาร์เจนตินาซูซูกิรุ่นเล็กๆเนี่ยอยู่ในตลาดเขานานมากเป็นสิบปีแล้ว แม้แต่ตำรวจทั้งประเทศของเขาก็ใช้ซูซูกิเล็กๆนี่แหละ แล้วก็มาทำตลาดเมืองไทย เพราะว่าเขายึดมั่นเอา
คุณผู้ชมครับ เวลาก็หมดลงอีกแล้วนะครับ ต้องติดตามกันต่อในตอนที่สามนะครับ ติดตามกันให้ได้นะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ท่านจะรวยไม่หยุด ใครจะมาฉุดก็ไม่อยู่